การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวการเลือกเส้นที่จะใช้นะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญต้นๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเส้นต่างๆที่เราจะเลือกเนี่ยมันมีความสำคัญ
แต่ว่าเทคนิคชาติ
กับรสของยิ้มนะคะ อยากจะแนะนำพี่ๆสำหรับใครที่กำลังอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ลองไปสืบอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละโซนแต่ละจังหวัดกินเส้นไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละโซนแต่ละจังหวัดเส้นที่จะขายยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกันทุกคนนี้นะคะ
สำหรับคลิป
ก็จะมาตอบคำถามของพี่ด้วยนะคะ ที่ตั้งคำถามมาว่าเส้นเล็กนะคะ ควรจะต้องแช่น้ำก่อนไหม หรือจะต้องทำอย่างไรสำหรับร้านยิ้มนะคะ บอกก่อนว่าถ้าร้านที่มียอดขายเยอะๆ ลูกค้าเข้าแบบช่วงเที่ยงแบบ เยอะมาก อยากจะลดเวลาการลวก ก็คือแนะนำให้แช่ได้นะคะ แต่การแช่น้ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเส้นเนี่ยจะมีอายุการใช้งานได้วันต่อวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นควรแช่พอดีใช้ จะช่วยลดเวลาในการลวกเส้นได้ เฉพาะเส้นเล็กนะคะ บางคนบอกว่าเส้นเล็ก ถ้าพี่ลวกก่อนมันได้ไหมน้องยิ้มได้ค่ะ แต่ว่าลวกให้มันพอนิ่มแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ถังน้ำแข็งไว้นะ เพราะว่าถ้าเราแช่แล้วเราจะไม่สามารถวางด้านนอกได้ แต่ว่าบางร้านที่ลูกค้าแบบเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งมากหรือว่าไม่ได้รีบมากนะคะ ก็ไม่แช่ก็ได้ อยู่ที่พี่ๆเลยลองดูแต่ละเส้นการวิธีการลวกก็ไม่เหมือนบางยี่ห้อลงน้ำร้อนแป๊บเดียวก็นิ่มแล้ว
กัน
บางยี่ห้อลงน้ำร้อนต้องใช้เวลาอยู่ที่เส้นของเราด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลองเทสดูว่าระหว่างการแช่น้ำกับไม่แช่ ระยะเวลาการลวกมันเร็วมันช้ากว่ากันแค่ไหนนะคะ เพราะว่าถามว่าถ้าเราแช่เราจะลดการเวลาการลวกได้ไหมได้ค่ะทุกคนเตี๋ยวเรือนะคะ
ยิ่งถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ต้องใช้ความเร็วอันนี้ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะแช่เส้นเพื่อลดเวลาการลวกให้ลวกได้เร็วขึ้น แต่สำหรับร้านยิ้มนะคะ ก็อยู่ที่เทคนิคของน้องๆที่ครัวนะคะ บางสาขาเขาก็แช่ เพราะว่าบางสาขายอดขายเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ลดเวลาการลวก อันนี้ไม่ผิดจะแช่หรือไม่แช่ ไม่มีผลต่อรสชาติหรือว่าไม่มีผลต่อความรู้สึก ในการกินเส้นของลูกค้า แต่ระยะเวลาการลวกต้องจับให้ได้ ว่าถ้าเกิดว่าแช่จะต้องขึ้นเร็วกว่าเส้นเล็กที่ไม่ได้แช่ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คนลวกต้องสังเกตเส้นของตัวเอง จะรู้ได้ไงว่าการลวกเส้น เส้นมันจะนิ่มพอดีแล้วสำหรับร้านยิ้มนะ จะมีไม้ตะเกียบ หรือไม้ตะเกียบยาวๆอยู่ไม้หนึ่ง เวลาน้องลวกก็จะให้น้องคน ถ้าคนเนี่ยเราจะรู้สึกถ้าเส้นยังเราก็จะรู้สึกเหมือนกันทุกคน
หรือว่าเส้นนิ่มแล้วแข็งอยู่
แต่ว่ายิ้มจะบอกว่าเทคนิคง่ายๆของการเห็นไหมน้องใช้ตะเกียบคนๆเห็นไหมคะ ทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่ วุ้นเส้น ยิ่งบะหมี่เนี่ยต้องคนเยอะๆเลย เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีแป้งมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่บางทีมันมีน้ำมันอยู่ในเส้นเงี้ย การคนก็คือทำให้น้ำมันที่อยู่ในเส้นออก เวลาลูกค้าทานมันก็จะไม่เป็นก้อน ใครที่เจอปัญหาเส้นเป็นก้อนอาจจะเป็นเพราะว่าเราเขย่าน้อยหรือว่าเราไม่ได้คนเส้นแบบนี้นะคะ
จริงๆเทคนิคง่ายๆเลย
สำหรับยิ้มนะ จะลวกเส้นยังไงให้อร่อย น้ำลวกต้องเดือดเสมอ เวลาเราเปิดร้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่ลูกค้าไม่มี เราอาจจะเบาแก๊สได้ แล้วก็ปิดฝาหม้อได้ แต่เวลามีออเดอร์มาหรือว่าลูกค้าเข้าเนี่ย ยิ้มแนะนำให้พี่ๆเร่งไฟก่อน เร่งไฟอย่าเพิ่งเอาเส้นลงไปลวกนะคะ รอให้น้ำร้อนก่อน ยิ่งเดือดได้ยิ่งดี การลวกเส้นก็จะทำให้เส้นเด้งอร่อยนะ เทคนิคง่ายๆแค่นี้สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีปัญหาลวกเส้นไม่อร่อยนะคะ 1 การเลือกยี่ห้อ 2 เส้นที่เราใช้รูปแบบการลวกต้องใช้เวลาประมาณไหนเราใช้บ่อยๆ อย่าเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยนะ เราจับให้ได้ว่ายี่ห้อนี้ที่เราใช้เป็นยังไง แล้วก็ลวกยังไง 3 คือน้ำต้องเดือดเสมอในการลวกเส้นนะคะ ปริมาณเส้นต่อชามต้องพอดี ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป ให้เหมาะสมกับราคา แล้วก็ดูโซนลูกค้าเราด้วยว่าโซนนี้เป็นกลุ่มลูกค้าไหน เส้นเยอะเกินไป ลูกค้าก็ไม่อร่อยนะ บางทีถ้าเป็นโซนกลุ่มพนักงานหรืออะไรเงี้ย ถ้าเส้นน้อยเกินไปก็ดูแพง อันเนี้ยเอาให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของเราเลยนะคะ วันนี้ก็เอาตัวอย่างเส้นที่ร้านมาให้พี่ๆดูนะ เส้นวุ้นเส้นยิ้มใช้ของต้นสนนะ แล้วก็แช่น้ำ เส้นเล็กจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ มิตรภาพ ส่วนแผ่นเกี๊ยวเนี่ยไม่เน้นยี่ห้อนะ แต่จะบอกเขาว่าเอามาสำหรับแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอด บะหมี่ก็จะมีหลายยี่ห้อมากๆ แต่ว่ายิ้มจะเลือกบะหมี่ไข่ 100% นะคะ ที่เป็นบะหมี่ไข่เยอะ แล้วก็เป็นเกรดดีเท่านั้นนะคะ เนี่ยเส้นเล็กที่ดีลวกออกมาต้องเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าใครเปิดร้านใหม่ยิ้มแนะนำให้ลองเอามาลองสัก 2-3 ยี่ห้อ แต่ไปสืบที่ตลาดเลยว่าโซนนี้ยี่ห้อไหนขายดี แล้วเราก็เอามาเทสว่าลวกชิมแบบนี้ว่าเส้นนี้เราชอบไหมเนี่ย แล้วก็มาใช้กับที่ร้านเรานะ วันนี้เอาเทคนิคดีๆมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ